สวัสดีค่ะทุกคน อยากไปทำงานหรือยังคะ พี่นกอยากไปทำงานแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยจะมาให้ความรู้วันละคลิปแทนแล้วกันเนาะ <laughs> มีของอยากปลดปล่อย <laughs> วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องขี้ๆที่พวกเราต้องรู้นะคะ เรื่องขี้ๆก็คือเรื่องอุจจาระของพวกเรานี่เอง เพราะว่าอุจจาระพี่นกถือว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ร่างกายข้างในของเรามันผลิตออกมา เพราะฉะนั้นก็อย่างเช่นถ้าผลิตออกมาแล้วมันดี quality เขาเรียกอะไร เราก็เป็นฝ่าย QC ควบคุมคุณภาพของอุจจาระที่ออกมานะคะ อุจจาระที่ดีเนี่ยก็ควรจะยาว ยาวเขาเรียกอะไร ยาวเป็นก้อนนะมีสองหัว มีหัวกับท้ายนะคะ คนไหนที่มีหลายหัวหลายท้ายเนี่ยต้องมานั่งสังเกตว่าร่างกายผิดเพี้ยนอะไรไปมั่ง อุจจาระทำไม อุจจาระที่ดีต้องมีหัว และก็มีท้าย มีก้อนเดียว ไม่เหม็น ไม่แฉะ ไม่แห้งนะคะ นั่งออกตอนเช้าเนี่ยพอนั่งปุ๊บมันก็จะออกเลยปึ๊ดพอเรากดชักโครกพอเราเช็ดก่อน พอเราเช็ดปุ๊บที่เดนมาร์กเขาจะไม่มีที่ฉีดเนาะ พอเราเช็ดปุ๊บกระดาษทิชชู่เกือบสะอาดเลยไม่ค่อยสกปรกเลย แล้วก็พอกดชักโครกปุ๊บชักโครกก็ใสคือสะอาดไม่มีอุจจาระติดโถหรือว่าอะไรนะคะอันนี้คือคุณภาพของอุจจาระที่ดีที่พวกเราควรจะสังเกตในตัวเองทุกวันนะคะวันไหนที่อุจจาระมันถ่ายยากหรืออุจจาระมันนิ่มไปต้องหมั่นสังเกตว่าเราไปกินอะไรมาไหมที่ทำให้ลำไส้เราแห้งไปถึงถ่ายไม่ออก หรือเราไปกินอะไรมาไหมที่ทำให้ลำไส้เราแฉะไปอุจจาระถึงไม่ค่อยเป็นก้อนแล้วก็ไม่ได้ออกทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยอุจจาระบ่งบอกได้ดีมากบ่งบอกเราได้ดีมากถึงสภาพระบบย่อยอาหารและก็ระบบลำไส้ของพวกเรา ถ้าเรามีอุจจาระที่ดีตามที่พี่นกกล่าวมา สุขภาพของลำไส้กระเพาะอาหารของเราก็ดีตามนะคะ เพราะฉะนั้นหมั่นสังเกตตัวเอง บางทีเราเป็นคนเอเชียที่มาอยู่ในอีกทวีปหนึ่ง อาหารการกินของเราก็จะเปลี่ยนไป บางทีเราได้รับแป้งนมมากเกินไปที่มันเกินกำลังที่สมองเราจะหลั่งสารย่อยอาหารมาได้ถูกต้องเขาเรียกว่าอะไรบางทีมันก็ยากสำหรับร่างกายเอเชียที่ต้องมาอยู่ต่างชาติต่างแดนนะคะเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนสังเกตตัวเองด้วยนะคะว่าวันนี้อุจจาระคุณสวยงามไหมใส่ใจในสุขภาพของร่างกายตัวเองเล็กๆน้อยๆพอทุกอย่างระบบเล็กๆน้อยๆนี่มันทำงานได้ดีก็แสดงว่าร่างกายเราแข็งแรงนะคะในเรื่องของมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะนี้ก็ไม่ใช่คุณ เขาก็จะไม่ถามหาคุณนะคะเพราะอันนี้คือระบบหนึ่งที่สามารถการันตีได้ว่าลำไส้ระบบย่อยอาหารมันทำงานได้ดีนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากแค่นี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีค่ะ